สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำผัดดอกกะหล่ำกับกุ้งนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ก็จะใส่กระเทียมค่ะ นี่นะคะกระเทียม นี่เราทานผัดจานเดียวนะคะ ซึ่งมันจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็พอทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ เป็นดอกกระหล่ำนี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กระเทียมสุกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่ดอกกระหล่ำลงไปค่ะ นี่นะคะ เราใส่ดอกกระหล่ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้ดอกกระหล่ำสุกนะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราใส่ซอสภูเขาซอสเห็ดหอมน้ำตาลทราย เอาอย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อความอร่อยนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ ตอนนี้เราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถยกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กุ้งผัดดอกกะหล่ำนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ประหยัดประหยัดก็ประมาณสักสามสิบบาท ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมชม คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ